โอ้ว้าว พิซซ่าล้วนๆเลยนะเนี่ย พิซซ่ากล่องนั้นแหละ <gasps> พิซซ่าถาดยักษ์เดนนี่กับวาวโชคดีสุดๆไหนดูมือสิสองมือสำหรับวาวเทรซี่ไม่มีและน่าจะเดาไม่ยาก <laughs> มือเดียวนะจ๊ะ ฉันเริ่มก่อนกันแล้วกันนะ ดูการม้วนพิซซ่าสิ cheesy burrito ยักษ์จริงๆเลย งำ โอ้โหเพื่อน ว้าวโหเธอกินหมดแล้วอะรวดเร็วทันใจมาก นายก็กินของนายสิแดนนี่ รู้สึกหนักใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยงมงมงมเหลืออีกตั้งเยอะเลยแฮะ สู้เว้ยสู้ๆนะจ๊ะแดนไม่กี่ชิ้นเองอะว้าวพิซซ่าหายไปอย่างรวดเร็ว สงสัยมันจะต้องอร่อยแง่เลย เทรซี่ตาเธอแล้วจ้ะแล้วเธอจะกินพิซซ่ายังไงกันเลยเนี่ยอ๋อแบบนี้นี่เอง หรืออาจจะไม่ นี่เทรซี่ถ้าอยากให้ฉันช่วยแล้วก็ฉันด้วย <laughs> กลายเป็นหน้าพิซซ่าไปแล้ว <laughs> ว้าวดูสิโอ้โหเธอกินจากด้านในไปด้านนอก ขอบคุณพวกเธอสองคนนะช่วยฉันได้มากจริงๆอ่ะ เราจะใช้อะไรนะใช้มือได้เบ็ตตี้ห้ามใช้อะ ตื่นเต้นจังเบย <gasps> น่ากินไปหมดเลย ดีจังฉันก็ได้เหมือนกันน่ะ แต่ไม่มีมือแล้วจะกินยังไงล่ะทีเนี้ย ไม่ต้องห่วงเชฟอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือขั้นเทพให้ดูเอง โอเค ตอกปลอก รัด เรียบร้อยเสร็จขาดไปอีกหนึ่งอย่างแบบนี้เลยเธอเป็นเชฟเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย ดูไม่เคยเห็น skill นี้ละสิ ฉันนี่ได้ฉายาแม่ครัวมือหนึ่งเลยนะโอเคแป้งใช้ได้ละ เหนียวหนึบหนับพอตัวเลยถ้าอบแล้วน่าจะนุ่มฟูสุดๆอ่ะเกือบลืมสตรอเบอรี่เอาละตกแต่งได้เลยวิว โรยดูหน่อยสิรอดอะไม่อยากจะเชื่อเลยเบ็ตตี้เธอก็เห็นกับตาแล้วนี่นา เสียวชะมัดเลยโอเค เย้ยแหวะทำยากแบบนี้ซื้อกินยังดีกว่าเนอะ อาชา ลำบากชะมัด แต่ฉันนะไม่ยอมแพ้หรอกยังไงฉันก็ต้องทำเค้กออกมาให้ดูดีที่สุดนะ โอเคสู้ มาตกแต่งกัน โอ้ตายแล้วเธอทำเหรอ ถึงจะไม่สวยแต่ฉันก็ภูมิใจอะ เอาละสาวๆมาฟังผลตัดสินกันได้เลยเฮนรี่ให้เธอไร้รสนิยมมากส่วนเธอปังมากแม่ ฮะ <gasps> ไม่จริงนะทำไมฉันก็ทึ่งสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอเอาล่ะมาเริ่มเงินรางวัลได้เลยจ้า บ้าเอ้ยไม่จริงใช่ไหมอ่ะ ดูขนมสปริงเกิลพวกนี้สิ ว้าว ว้าวได้เป็นถังใหญ่เลยอลังการสุดๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ทรีซี่ดูเหมือนจะได้กระป๋องไซส์จิ๋ว <laughs> เฮ้ยเบื่อจริงๆมือข้างเดียวโอ้แล้วฉันล่ะสองมือ yes แล้วของฉัน <laughs> ไม่มีโถ ไม่เป็นไรหรอกนะอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะดูขนมดิเยอะจังอ่ะ ฉันจะกินให้จุใจไปเลยงมงมงม โอเคว้าวพร้อมยัง โชคดีนะจ๊ะ โอ้โห ว้าวนี่แผ่นเดียวหรอกเหรอบ้าไปแล้วดูดิแดนนี่ดูเหมือนว่าวาวจะรับมือกับ challenge ได้ดีทีเดียว ปักปักปักเอาละแม่ไก่จ๋าเราจะปล่อยเธอไปแล้วนะถึงตาเธอแล้วจ้าเทรซี่ ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อย ดูสิเทรซี่เทขนมออกมาและว้าวดูขนมไม่รู้จบพวกนี้สิ ฮะออกมาแล้วดูเหมือนว่าเทรซี่จะเป็นผู้โชคดีที่สุดใน challenge นี้เลย อย่าว่ากันเลยนะยังไงก็หัดเอามาแบ่งผู้บรรยายบ้างนะไหนไหนขอฉันลองบ้างอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะนี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกระป๋องวิเศษนะจ๊ะและวาวอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้เลย <gasps> วาวารี่ทุกคนช่วยด้วย ฮะเรากำลังมาช่วยแล้ววาวฉันขอเก็บภาพ moment นี้ไว้ก่อน <laughs> เช็คการเลยโอเคตามนี้นะปาร์ตี้พาสต้า <gasps> มีสีสันมากกินได้เลยจ้า เฮ้ยฉันไม่มีมือ กินเหมือนไก่ก็ได้ กระตอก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 พาสต้าอร่อยมากเลยอ่ะ กินยังไงก็อร่อยนะเนี่ยลองกินดูมา ว้าว ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้หรอก บ๊ายบายพาสต้า เราพบคนขี้โกงแล้วปล่อยพายุลงมาเลย พาสต้าเต็มตัวเลยลุคนี้ก็สวยดีนะวาวโดยเฉพาะเส้นสีรุ้งน่ะ <laughs> พร้อมกันหรือยังอะ จัดไปแตงโมแตงโมแตงโม เยลลี่ของแดนนี่และเค้กได้ของจริงอะ เอาเลยนะ ถึงเวลาทำเค้กอีกแล้ว สบายสบายด้วยมือเดียว ผลงานชิ้นเอกดูดีมาก <laughs> มันได้แต่ของดีๆอะ ไม่ยอมหรอก ทุบไปแตกเลยปอก ยุยเด้อฮะอะไรเหนียวเหนียวกันล่ะเนี่ยลองชิมดูหน่อยสิ <gasps> วิตา อร่อยอ่ะถึงเวลาเข้าเครื่องปั่น ใส่เจ้ากลมๆนี่ลงไปเลย <laughs> Yes ใส่เจ้าสลามเนี่ยลงไปด้วยส่งปัดให้แหลก ต้องออกมาสวยหรูดูแพงแน่นอน confirm เลย เรียบร้อย เกือบจะเสร็จแล้ว เตรียมแก้ว นี่มันเครื่องดื่มสุดล้ำเลิศอู้หล่ะละปังมากแม่ ฟินมากแม่ โอ้นั่น เจลลี่แตงโมน่าหม่ำสุดๆเลย อยากกินบ้างอ่ะ ขอให้ผมหน่อยได้ไหม จัดไปสิจ๊ะ นี่เลย ทุบทุบทุบ เอาให้ละเอียด แคทเธอทำอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งขัด นี่แหละสูตรเด็ด <laughs> และขนาดเนี้ยไม่ต้องปั่นเลย ปังไหมล่ะลุยเลย ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย แดนได้สองมือ แฮร์รี่ได้หนึ่งมือ อารีนาศูนย์ ได้ เริ่มเลยเฮียงอาหารเคลื่อนที่หยิบได้เลยจ้า เสร็จฉันหมดแล้ว แหลม แค่นี้ก็สบายหรือโหอร่อยอ่ะ แล้วฉันจะกินยังไงอ่ะ เอาไงดีเฮ้ยหยิบไม่ได้เลยสักชิ้นอ่ะ เอาทั้งแถวเลยก็แล้วกัน จะพังหมดแล้ว งอมอร่อยมากขออีกชิ้นนะเฮ้อหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยดูใหญ่นั่นสิเอางี้ คันโยกดึงเยี่ยม ทั้งเบอร์เกอร์และอารีนา ยุบ มากินกันต่อ ขอซอสหน่อยฟินสุด ขำกลิ้งไปเลยอ่ะโทษทีนะอารีนา ลูกเต๋าเยลลี่กับช็อกโก้งั้นเหรอสุดยอดห้ามใช้มืออีกแล้วโอ้ยเซ็ง มาเริ่มกันเลยดีกว่า ได้เวลาค้อนพิฆาต จะได้อะไรนะ โคลาช็อกโก้ว้าวรส มัมละ หรอ มีลูกอมแถมมาด้วยงั้นเหรอ เยอะสุดๆหวานหมู <laughs> อร่อย อยากกินบ้างจังเลยไม่ให้ งั้นกินของฉันก็ได้แต่ โอเคมันไม่ได้ผลเหรอ จะทำอะไรพี่เลนอีกแล้วเหรอเนี่ยเด็กๆอย่าทำตามเชียวนะเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก ไม่ นี่หยุด เฮเล่เฮ้ยได้สักทีฉลาดจริงๆเลยนะเราเนี่ยแต่ ฉันจะ ดื่มยังไงอะ นี่เพื่อนช่วยฉันหน่อยสิ ฝันไปเถอะ โอเคได้เช็คไปเลยพุ่งกระจาย โอ้โหแม่เจ้า งาซ่าจนหยดสุดท้ายเลยไหมล่ะ โอ้ เย็นฉ่ำเลย สองมือและศูนย์มือ KFC ปังเวอร์ อ๋อมาเป็นลำล้นเลย ดูของฉันนี้สิกล่องเล็กกระจี๊ดเดียวแม่เจ้าไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองแม่จะฟาดให้เกลี้ยงเลยคอยดู อ้อม ให้ตายสิเมื่อไรจะเป็นป่านนั้นคะคุณแม่ โอ้ย จะเอาแบบนี้ใช่ไหมเบ็ตตี้ ได้เลยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี เรียงกระดูกต่อกันกลายเป็น โครงกระดูกของฉันเองโอ้โหเจ๋งแต่งตัวเหมือนกันเด๊ะ จะเอ๋ขอกินด้วยคนสิ ขวัญอ่อนเป็นบ้า ไก่ทอดคือที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะเรายังมีเรื่องราวสนุกๆรอคุณอยู่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์ด้วยนะเรารออ่านอยู่เด้อไปละไว้เจอกันใหม่บาย